คู่นี้เป็นคู่ที่รู้สึกว่าใส่แล้วแบบถือกระเป๋าแบบ Dior Lady อ่ะเราจะเข้ามากๆ ใส่แล้วมีความเป็นเจ้าหญิง Dior สุดๆ สายเท่ๆก็น่าจะชอบคู่นี้นะคะ คนอวยแบบ Dior กันเยอะมากนะ ตอนที่เห็นที่ช็อปอ่ะไม่ชอบ แต่พอเอามาใส่จริงๆแล้วสวยมากทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝ้ายอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดกรุค่ะทุกคนกับแบรนด์ต่างหูจากบ้าน DIOR นะคะ บ้านลูกคุณหนูบ้านเจ้าหญิงเลยนะคะ จะมาใส่รีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าแต่ละคู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวที่แบบเป็นตัวดังของเขาตัวขายดีของเขาตัวคนนิยมของเขาเนี่ยใส่แล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ หรือว่าตัวอื่นๆ รูปแบบอื่นๆเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะ ใครที่กำลังเล็งต่างหู Dior อยู่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่ฝ้ายพามานะคะ มีทั้งหมด 9 คู่นะคะ ก็จะมีของฝ้ายเองนะคะ แล้วก็แอบยืมของพี่สาวมารีวิวด้วยนะคะ เพราะว่านางก็คือมีเยอะจริง ๆนะคะ ก็เอามาเติมๆกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน 9 คู่นะคะที่จะมารีวิวกันวันนี้นะคะ จะมีแบบไหนบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะฝากติดตามกันได้เลยค่ะ มาคู่แรกนะคะ คือน้องคนนี้นะคะ เป็นคู่ที่ฝ้ายชอบมาก เพราะว่าน่ารักมากทุกคนเห็นไหมมันตะมูตะมิมากเลย เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูกันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นคู่ที่บอกเลยว่าใส่แล้วมีความเป็นเจ้าหญิง Dior สุดๆมีความแบบน่ารักคิคุที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนน่ารักไหมชอบมากเลยนะคะ คู่นี้คือเขาว่ามีอักษรที่เป็น CD นะคะ คือ Christian Dior อยู่นะคะ แล้วก็มีมุกเล็กๆอ่ะห้อยลงมาคู่นี้คือมันเพิ่มความแบบลุคเรียบร้อยเพราะเขามีมุกถูกปะปกติมันจะเป็นเรียบๆใช่ไหมอันนี้มีมุกเพิ่มขึ้นมา ทุกคนดูดิคือมีความแบบ cute ขึ้นมาเลยนะคะคู่นี้ชอบมากแล้วก็เป็นไซส์ที่แบบดูแบบไม่ตะโกนมากไปไม่แบบเยอะแยะมากไปนะคะกำลังดีมากๆ คู่นี้เป็นคู่ที่ฝ้ายชอบมากทุกคน แล้วก็เป็นคู่ที่หายากมากๆด้วยนะคะ ตามในช็อปไม่ค่อยมีนะคะ วันที่อยากให้แบบเป็นแค่น่ารักน่ารักแต่งตัวแบบชุดสีขาวๆชมพูชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ มีคู่นี้มาก็คือเลิศค่ะ ต่อมากล่องที่2นะคะ คู่ที่2นะคะ อันนี้แบบขอไปแบบไวๆหน่อยเนาะแต่ละตัวเขาจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็ใส่ให้ดูแบบเพื่อการตัดสินใจง่ายๆเนาะอ่ะคู่ที่2นะคะ คือน้องคนนี้ค่ะ นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นตัวที่สาวๆหลายคนก็วอลแวร์อยู่นะคะ น่ารักมากๆ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยค่ะทุกคน เอาจริงๆคู่เนี้ยคือของพี่สาวไม่ใช่ของฝ้าย เพราะว่าฝ้ายเนี่ยไปลองเทียบที่ช็อปมาแล้วทุกคน และติ่งหูฝ้ายอ่ะมันหนา พอมันหนาเสร็จปุ๊บอะไอ้เจ้าห้อยๆเนี่ยมันจะหลบไปข้างใน คือน้องคู่เนี้ยเขาจะเป็นแบบเป็นก้านที่เป็นคำว่า Dior ข้างหน้าอย่างเดียว แล้วข้างหลังก็จะเป็นแป้นแบบนี้ห้อยอยู่นะคะ มันน่ารักมากทุกคน แต่ พอใส่จริงๆแล้วอะมันหายทุกคนคือมันหายเข้าไปแบบ
คือติ่งหูใครที่ไม่แบบไม่หนาประมาณเนี้ยหรือเจาะที่มันปลายล่างลงมากว่าตรงกลางอะคือฝ้ายเจาะรูตรงกลางใช่ปะมันก็เลยมีพื้นที่ตรงเนี้ย
ตรงติ่งอะค่อนข้างเยอะอะเนี่ยทุกคนยิ่งฝั่งเนี้ยหายไปเลยนะอันในอะหายไปเลยเห็นปะคือเหมือนมีติ่งหูอะบังเอาไว้ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันก็
นึกออกปะอุตส่าห์ซื้อมาใส่แทนที่มันจะเห็นห้อยๆชัดๆอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างหลบนะคะ
ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ติ่งหูเนี่ยเล็กหมายถึงว่าช่วงเนี้ยเล็กหรือคนที่เจาะหูเนี่ยปลายๆนะคะบอกไว้เลยนะคะต้องเช็คให้ดีก่อนนะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนรีวิวแนะนำเนาะให้แบบให้มีสติก่อนที่จะ F นะคะบางทีอะรูปถ่ายที่เขาลงแบบกันในเน็ตอะไรเงี้ยคนรีวิวอะ
มันสวยเพราะว่าเขาใส่แล้วมันขึ้นแต่แบบกับเราเนี่ยมันจะขึ้นไหมอ่ะอย่างดูฝ้ายใส่ดิฝ้ายว่าคู่ที่แล้วอ่ะน่ารักกว่าคือมันมีความมุกแล้วมันห้อยพอดีนะคะส่วนตัวนะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแย่มันอยู่ที่แบบปัจเจกบุคคลติ่งหูดิฉันไม่เข้ากับอันนี้เอง
เวลาเราใส่ต่างหูเนี่ยให้จำขึ้นใจเลยนะว่าต่างหูเนี่ยควรใส่เป็นสิ่งสุดท้ายหลังจากแต่งหน้าทำผมเสร็จและก็ถอดเป็นอย่างแรกนะคะหลังจากที่กลับถึงบ้านนะคะเพื่อป้องกันการโดนเครื่องสำอางน้ำหอมโดน cleansing cleanser ต่างๆนะคะดังนั้นนะคะเก็บรักษาต้องเก็บให้ดีนะคะคอยใส่ถุงผ้าที่ทางแบรนด์เขาให้มาตลอดนะคะอย่าวางสเปะสปะนะอันนี้แบบย้ำทุกคลิปต่างหูเลย
แล้วก็ตัวต่อไปนะคะตัวที่3นะคะอันนี้อ่ะเป็นอะไรที่แบบบอกเลยว่าตอนที่เห็นที่ช็อปอ่ะไม่ชอบแต่พอเอามาใส่จริงๆแล้วสวยมากทุกคนนี่คือตอนที่เห็นที่ช็อปอ่ะรู้สึกว่ามันแบบเกะกะเก้งก้างก้างปลาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะเขาก็จะเป็นด้านหน้าเป็นก้านอย่างนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแป้นที่ห้อยแบบนี้นะคะมันคือพอดีแบบพอดีเลยอะทุกคนเนี่ยคือพอดีเลยนะอันเนี้ยคือเห็นชัดกับการที่มีด้านหลังห้อยนึกออกปะก็เป็นสองข้างที่เห็นชัดเจนว่ามีเพชรประดับเป็นเหมือนแพรอยู่ข้างหลังอะไรมานี้นะคะสวยงามคู่นี้นะคะ
ใครที่มีติ่งหูที่แบบประมาณไซส์ฝ้ายคือเจาะตรงกลางนะคะแล้วก็มีระยะประมาณเนี้ย
ใส่คู่เนี้ยไฟว่าสวยแน่นอนจริงแล้วก็คู่นี้มีความแบบหวานแต่ว่าก็แอบแบบเท่อยู่นิดนึงนะคู่นี้ใส่แบบไปทำงานก็ได้ไปเที่ยวก็ได้ไปคอนเสิร์ตไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันดูแบบ เต็มอะสวยคู่นี้ชอบนะคะแนะนำอีกคู่หนึ่งเลยนะคะเอกลักษณ์ของ Dior เนาะส่วนมากก็ฝั่งนึงกับอีกฝั่งนึงอะจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะอย่างอันนี้ฝั่งนี้เป็นมุกแล้วก็เป็นดาวใช่ไหมส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปแบบ CD นะคะยี่ห้อเขานะคะ Christian Dior นะคะแล้วก็ต่อมานะคะคู่ที่4นะคะตัวนี้เพิ่งทำรีวิวไปล่าสุดเองนะคะในคลิปที่รวมต่างหูที่เป็นสัญลักษณ์ iconic ของแต่ละแบรนด์นะคะก็คือเจ้าคู่นี้นะคะอ่ะใส่ให้ดูอีกรอบไวๆแล้วกันอยากดูละเอียดละเอียดก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะจ๊ะนี่ค่ะคู่นี้นะคะสวยงามเป็นคู่ที่บอกเลยว่าต้องมีติดบ้านติดหูเอาไว้นะคะคือใส่ง่าย casual ไม่แบบเยอะไปไม่น้อยไปนะคะ นี่เห็นไหมสวยงามนะคะ ตอนที่ทำคลิปที่แล้วไปนะคะ คนก็ inbox มาหลังไมค์ถามฝ้ายเยอะว่าคู่นี้หายากไหมอะไรอย่างงี้นะคะ แบบพี่แบบเห็นเราชอบอะไรเงี้ยคนอวยแบบ Dior กันเยอะมากนะ ซึ่งบอกเลยว่าที่ช็อปตอนที่ป้าเดินเข้าไปอะรอบแรกมีรอบ2ก็มีนะคะ แต่หลังๆเหมือนแบบเขาก็บอกว่าจะมีแต่สีเงินอะไรเงี้ยสีทองหาค่อนข้างยากนะ อันนี้ของฝ้ายเป็นเพชรสีเงินสีใสๆเนาะแล้วก็อะไหล่เป็นสีทองนะคะ ก็ลองไปเช็คดูกันได้ที่ช็อปนะคะ คู่ต่อไปนะคะ ตัวนี้มาในกล่องใหญ่หน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่คนพูดถึงในโลกอินเทอร์เน็ตกันเยอะมากๆ และฝ้ายเนี่ยก็โดนทุกคนป้ายยามาจากในเน็ตเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็คือคู่นี้ค่ะทุกคนเห็นไหม นี่เป็นน้องตุ้มนะคะ ที่มีคำว่า Dior นะคะ เป็นตัวอักษรชัดเจน Dior ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะให้ดูตัวเรือนเขา
ก่อนเลยนะคะอ่ะเรียกว่าเรือนเลยเหรอ มันใหญ่อะมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน
แล้วก็เวลาแยกชิ้นส่วนนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นก้านมุกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็เป็นแป้นกับมุกอย่างนี้นะคะ เขาจะมีเป็นเพชรแค่ตรงตัว O ตัวเดียวนะคะ อันอื่นก็คือจะเป็นอะไหล่สีทองเรียบๆนะคะ เจ้าคู่นี้มีความแอบใส่ยากทุกคน เพราะว่าเราอะไม่รู้ว่าไอ้รูเขาตรงเนี้ยจะต้องยัดตรงไหน คือฝ้ายส่วนตัวเราใส่นะ
คลำอยู่นานมากกว่าจะแบบหาเจอ เพราะมันเป็นมุกกลมๆใหญ่ๆทุกคนนึกออกปะแล้วมันก็หาแบบที่ลงค่อนข้างยากมาก ถ้าเกิดมีคนช่วยนะอันนี้นะ จะง่ายขึ้นมากเลย แล้วก็อย่าใส่เวลารีบนะคู่เนี้ย ถ้าเกิดรีบแบบรีบอะอย่านะ
เจอละนี่ ใช่ไหมถูกไหมอ่ะถูกมั้ง อ่ะถูกต้องนะคะ นี่ค่ะทุกคนสวยไหม แต่คู่นี้นะคะก็มีคำแนะนำอีกนะคะ อันนี้ก็ทางพี่ SA แนะนำมาเลยนะคะ
เวลาที่ใส่อะทุกคน พอเหมือนพอเจอรูแล้วใช่ปะ ให้กดเข้าไปแค่นิดเดียว เขาบอกว่าไม่ต้องดันไปสุดก้าน คือถ้าเกิดดันไปสุดก้านปุ๊บอะมันจะสามารถหักได้นะคะ เขาบอกว่าลูกค้าหักมาหลายรายแล้วนะคะ คือไอ้ก้านเนี้ยมันลึกไป มันก็เลยหักเลยนะคะ
แค่ใส่ปักเข้าไปนิดเดียวอ่ะมันแน่นแล้วนะคะ ส่วนตัวฝ้ายเชื่อเขานะ เพราะข้างหน้าเนี่ยมันดูบอบบางมาก และข้างหลังอ่ะมันหนาแน่นมากทุกคน คือมันจะสามารถงับน้องคนนี้หักได้ตลอดเลยนะคะ แบบเหมือนแค่ปึ๊กอ่ะ คือแค่รู้ว่าเขาดูดกันอ่ะโอเคแล้วนะคะ แล้วก็จับว่าโอเคเขาจะไม่หล่นไปเนาะอะไรมานี้นะคะ แต่คู่นี้ใส่ขึ้นมาคือสวยมากนะทุกคนเห็นปะอันเนี้ยเต็ม เต็มมาก คือมันมีความใหญ่ของเจ้าตัวอักษร Dior อยู่นะคะ แล้วก็มีมุกรองอีกข้างหลังนะคะ อยากได้เครื่องหูเต็มๆอย่างเงี้ย เอาคู่นี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตะโกนมากก็แบบ Dior ใช่ Dior นะคะ สวยมาก อันเนี้ยลูกคุณของจริงชัดมากเลยนะคะ คู่เนี้ยข้อเสียก็คือนางหนักทุกคน หนักทั้งตุ้มแล้วก็หนักทั้งตัวอักษรนะคะ อันนี้แบบออกงานกลางคืนปาร์ตี้เบาๆอ่ะได้นะ แต่ทั้งวันอ่ะหูมันเหนื่อยทุกคนมันหนัก แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ
อันนี้คือแบบกลัวลืมว่าแบบเป็นอะไรข้างในนะ ก็แปะป้ายไว้นะคะ
คู่นี้เนี่ยจะคล้ายๆเจ้าคู่ที่แล้วนะคะ แต่แค่ว่าจะเป็นแบบแนวห้อยยาวๆนะคะ นี่ค่ะคู่นี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบห้อยตุ้มเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเขียนคำว่า จาดอนะคะ เป็นแบบเป็นคำของเขาห้อยแบบนี้เนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นอะไหล่ที่เข้มขึ้นนะคะ เป็นอะไหล่แบบทองแบบลมควันออกดำๆหน่อยเนาะ ตามสไตล์แบบ Dior ที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู สวยไหมทุกคน อันนี้ก็จะออกแบบเท่ๆหน่อยนะ อาจจะเหมาะกับแบบ
ชุดยีน เสื้อยืด กางเกง แบบอะไรเงี้ย ตัวนี้จะไม่ค่อยหวานมาก จะมีความร็อกๆนิดนึง
แต่ก็ได้อยู่อะหวานค่ะมันก็ได้ไหมแต่แค่ว่ามันมีความเท่ขึ้นมามากกว่า เพราะด้วยอะไหล่เขาด้วยนะคะ แล้วก็การห้อยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ก็สวยนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็กล่องต่อไปนะคะ
อันนี้ก็ของพี่สาวไฟยืมมา <laughs> ไม่ใช่ของตัวเอง
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอะไหล่ที่แบบค่อนข้างออกรมดำๆหน่อยเนาะ ตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ไม่มีความเหมือนกันเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นรูปผึ้ง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นดาวแล้วก็จา Dior นะคะ มันเดี๋ยวลองใส่ให้ดู ตัวนี้เนี่ยก็ได้ความเท่ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายอะบอกตรงไม่ใช่สาวเท่ เป็นสาวหวาน ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อคู่นี้ไว้ อ่ะ คู่นี้นะคะ เป็นผึ้งเนาะ เหมือนเป็นผึ้งงับแงบแงบที่ติ่งหูเราไว้นะคะ ก็เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะ คู่นี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็คือง้างออกมาได้ไซส์แบบเห็นติ่งหูพอดีชัดๆเนาะ
มีปัญหากับติ่งหูมากไหม คือเป็นคนกลัวแบบต่างหูที่มันมีด้านหลังเป็นแป้นอะกลัวมันหลบเข้าไป
พอมันกว้างอย่างเงี้ยก็ happy นะคะ อันนี้ก็ได้ความเท่ออกมาเนาะ แต่แบบรู้สึกว่าไม่ใช่ฝ้ายเลยอะดีละที่แบบยืมพี่มาใส่ไม่ได้ซื้อเอง <laughs> สายเท่ๆก็น่าจะชอบคู่นี้นะคะ หรือแบบออกงานกลางคืนน่ะน่าจะเด่น เพราะว่าพอเขาเป็นอะไหล่สีแบบดำๆแบบเนี้ย แล้วพอมันโดนแสงวิงวิงอะสวย มาคู่ที่ 8 นะคะ ตัวนี้เป็นกล่องแบบ limited ของเขานะคะ ในช่วงแบบ seasonal จะมีกล่องแบบนี้มานะคะ เป็นแบบที่ใส่ค่อนข้างยากแต่ใส่ออกมาแล้วก็เก๋ดีนะคะ อ่ะ มันจะเป็นแบบทรงอย่างเงี้ยทุกคน คือมีความเป็นคล้ายๆแบบ ear cuff แต่ว่าก็ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะ แท่งเขาจะเป็นยาวๆอย่างเงี้ย เนี่ยด้านหลังมันจะเป็นยาวๆอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็มีติ่งๆห้อยๆแบบนี้อยู่นะคะ ต่างหูที่เป็นทรงประมาณเนี้ยทุกคน คือแบบมันจะเป็นตัวที่แบบไปพร้อมกับหูเลยนะคะ
วิธีการใส่นะคะก็คือปักตรงเนี้ยเข้ามาข้างหลังก่อนแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดก่อนนะคะ แล้วก็พอเขาสุดแล้วอ่ะก็ค่อยเอาเขาเข้าตำแหน่งเข้าที่เข้าทาง
ใครติ่งหูแบบหนาๆเนื้อเยอะๆนะ รุ่นพวกนี้ไม่แนะนำนะ นี่ขนาดฝ้ายแบบยังแบบกว่าจะเงียบเข้าไปได้ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนมีความแบบเป็น ear cuff เป็นยาวๆขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ คู่นี้นะคะก็จะมีความแบบร็อกๆเท่ๆขึ้นมาหน่อยนะ ไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าด้วยอะไหล่เขาที่เป็นสีเข้มนะคะ แล้วก็มีความเป็น ear cuff ขึ้นมาเนาะ ก็อันนี้ก็สาวเท่นะคะ ชิ้นที่ 9 นะคะ อันนี้ก็เป็นกล่อง limited ของเขาเหมือนกันนะคะ
ซื้อช่วงพวกปลายปีพวกเทศกาลอาจจะได้กล่องสวยๆแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งเลยนะคะ ปิดท้ายนะคะ ตะมุตะมิไม้ทุกคน นี่ พอเห็นเวลาที่เขามีแบบยื่นแบบด้านหลังยาวๆ ก็จะสบายใจนะ มันจะออกมานอกติ่งหูแน่นอน นี่เห็นไหม อันนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้เนี่ยจะมีความคล้ายๆกับเจ้าที่เป็น มุกหน้าหลังนะคะแต่ว่าก็แค่ไม่มีมุก มันก็จะมีความแบบเหมือนมินิมอลลงนะคะ แต่ก็ยังมีห้อยๆอยู่นะคะ อันนี้ก็ตะมุตะมิดีนะคะ ด้านหน้าเขาเป็นแบบเจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ ที่เป็น CD เป็นไซส์เล็กน่ารักด้วย ถ้าแบบไม่อยากที่จะใส่เจ้าตัวนี้ด้านหลังเนี่ย ก็ไปหาแป้นมา แล้วก็ใส่ตัวนี้เปล่าๆก็ได้นะ
พวกที่แบบมีแป้นอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบ adapt ได้นะทุกคนแบบเปลี่ยนให้ด้านหลังไม่มีหรือด้านหลังเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ย
คู่นี้ก็มีความน่ารักดีนะคะ เป็นแบบเป็นดาว เป็นหัวใจ เป็นมุก เจ้าหญิง คู่นี้เป็นคู่ที่รู้สึกว่าใส่แล้วแบบถือกระเป๋าแบบ Dior Lady อ่ะ เราจะเข้ามากๆอีกคู่หนึ่ง นอกจากแบบที่เป็นมุกนะทุกคน คือมีความแบบ Lady Lady นะคะ แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบนี้ท้ายคลิปแล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่าแบบต่างหู Dior เนี่ยซื้อมานะคะ ราคาขึ้นไหม ราคาตกไหมนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ อะไรที่เป็น accessory นะคะ เป็นแบบต่างหูเป็นกำไลนะคะ มันไม่ใช่การลงทุนทุกคน มันคือการซื้อเพื่อสนอง need นะคะ ซื้อเพื่อมาใส่ ซื้อเพื่อมาใช้นะคะ ราคามันก็ถ้าเกิดปล่อยเป็นมือสอง มันก็จะตกอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดแบบอยากจะทำกำไรต่างหูอะไรเงี้ย ไม่ใช่คำตอบนะคะทุกคน ก็คือซื้อมาใส่เพื่อความสวยงามนะคะ ซึ่ง confirm นะว่าบ้าน Dior ต่างหูสวยจริงๆ ตะมุตะมิจริงๆ แล้วก็มีหลากหลายแบบจริงๆนะคะ มีความน่ารักแต่ละตัวของเขามากๆเลยนะคะ
แอบบอกไว้นะคะทุกคนคือต่างหูฝ้ายอะก็มีเยอะประมาณนี้ใช่ปะถ้าแบบฝ้ายเบื่อหรือว่าฝ้ายอยากจะปล่อยนะคะฝ้ายก็จะไปปล่อยที่ IG นะคะ Brand Name by Cherry นะคะ
ใครที่แบบชอบดูแบรนด์เนมมือสองนะคะ สามารถไปกดติดตามไว้ได้นะคะ ฝ้ายจะปล่อยของใช้ของฝ้ายเองนะคะ ของส่วนตัวนะคะ รับประกันของแท้ทุกชิ้นแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบแบรนด์เนมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ